Emocione. Gjuha tajlandeze.
อารมณ์ ภาษาไทย
Lumturia.
ความสุข
Trishtim.
ความเศร้า
Shpresë.
หวัง
Ankth.
ความวิตกกังวล
Empatia.
ความร่วมรู้สึก
Guximi.
ความกล้าหาญ
Dyshimi.
สงสัย
Inati.
ความโกรธ
Depresioni.
ภาวะซึมเศร้า
Turp.
ความอัปยศ
Qetësi.
ความสงบ
Ndrojtja.
ความขี้อาย
Mërzitje.
ความเบื่อหน่าย
Frikë.
ความกลัว
Zhgënjim.
ความผิดหวัง
Faj.
ความรู้สึกผิด
Xhelozi.
ความหึงหวง
Urrejtje.
ความเกลียด
Pasioni.
ความหลงไหล
Kureshtja.
ความอยากรู้อยากเห็น
Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา